เอามาดิ คุณน่ะนางลำ โอ้เป็นตะมวนไปนาอยู่บนบ้านเฮาเอ้าไม่ยังไงเนี่ย ท่านผู้ส้มบ่เนี่ย โอ้ เอ๊บเอ๊บ
โอ้มาซอยงานดีเนาะเจริญเจริญเด้อลูก
ครับ ขนโตมาให้เว้ยเนี่ย
เอิ้นยามใดก็ได้ยาม
ครับผมครับครับครับ
นั่นละ
ครับ
แม่นเคยเอามาว่านเท่านี่ล่ะ
โอ้ครับผม <laughs>
มือนี่มือนี่มันต้องแก้ใส่กลาง